สวัสดีครับ
วันนี้เราได้รับโปรเจกต์งานคอมใช่ไหมคะ เรื่องอะไรเราวันนี้เรามาทำเรื่องอะไรกัน
เรามาทำเรื่องอะไรกันจ้า
เรามาทำเรื่อง
น้ำพุร้อน
ฮ้อนเฟ่อ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันด้านในนะคะ ตามพวกเรากันไปเลย
เย้ เดินไปเลยเดินไปเลย
ขอดู
You ready? <laughs> Let's go.
น้ำร้อนที่พบในแหล่งพลังงานความร้อนใต้พิภพแต่ละแหล่ง มักมีกำเนิดมาจากน้ำเย็นบนผิวดินหรือน้ำฝนที่ไหลซึมผ่านช่องว่างหรือรอยแตกของหินลึกลงไปใต้ดิน ได้รับความร้อนจากหินร้อนทำให้มีอุณหภูมิและความดันสูง ไหลกลับสู่เบื้องบน
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำไข่นะคะที่เราเอามาต้มนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ค่ะ แล้วก็จะเขียนชื่อของแต่ละคนไว้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้คือไข่สุกนะคะ แล้วก็ อันนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไข่มะตูมค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไข่นกกระทาลูกเล็กๆนี้ น่ารักน่ารักอร่อย สเต็ปต่อไปนะคะ เราก็คือการเอาไข่มาใส่ในกระเช้าที่เราเตรียมไว้เพื่อจะได้เอาไปต้มค่ะ ใส่เลยค่ะ
คุณวิวคุณวิวใส่ไข่ไก่ค่ะ เดี๋ยวคุณเฟิร์นจะใส่ไข่นกกระทาค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็
เป็นไข่ที่เรา
แยกประเภทด้วย
ไปต้มแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเราต้มกันเลยค่ะ
ไป ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่น้ำพุร้อนค่ะ ตรงตรงที่เป็นจุดต้มไข่นะคะ แต่ว่าเราอ่ะก็ยังไม่มีไข่จะมาต้มเลยอะค่ะทำยังไงดีอ่ะ
นี่ไงไข่
อุ้ย
ต้มของเราเย้
ไปต้มกันค่ะ
ครับไปต้มไข่กันเลย
มาเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดต้มไข่แล้วค่ะ โดยอุณหภูมิน้ำร้อนนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มไข่ลวกนี้กี่นาทีเฟิร์ส
ไข่ลวกนี้สามนาทีครับ
และส่วนไข่ยางมะตูมนะคะ ที่เพื่อนๆชอบกันก็ ห้าถึงหก นาทีค่ะ แต่ถ้าใครชอบสุกก็จะต้มกันประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปต้มกันให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไข่ไก่ของเรานะครับ ไปต้มในบ่อน้ำพุร้อนนะครับ มาดูกันเลยครับ มาดูต้ม ครับเราก็จะเริ่มไข่นกกระทานี่เราก็จะต้มสักสิบนาทีนะครับ ส่วนไข่ไก่นะครับเราจะเป็นไข่ลวกนะครับ เราก็จะต้มห้าถึงหกนาทีนะครับ นี่มีคนอื่นก็ต้ม <laughs> ดูไข่ลอย ไข่เราจะลอยอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ติดตามดูครับ ดูดูไข่เรามีไข่เรามีฟองขึ้นด้วยอ่ะ
มันแตกแน่เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ไข่เรา
ที่เราทำมันตก งั้นเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวรอเวลาผ่านไปนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันค่ะ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้สามนาทีมีสาระ เรามาพบกับสิ่งที่มีความรู้ใกล้ๆน้ำพุร้อนกันเลยนี่ครับ นี่จะเห็นว่าน้ำเนี่ยร้อนมากๆเลยฮู้แล้วก็ดูใกล้ๆสิครับ มันจะมีเหมือนเป็นคล้ายๆสาหร่ายสีแดงๆ คือตรงนี้มันน่าจะเป็นจากที่เรียนมาน่าจะเป็นแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียที่ทนความร้อนได้สูงมากนะครับ แล้วก็มันสามารถอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่า extremely environment นะครับ ก็อย่างเช่นน้ำพุร้อนนี้ก็คือร้อนมากโอเคครับสำหรับวันนี้สามนาทีมีสาระ แต่อาจจะไม่ถึงสามนาที แล้วก็ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เราก็มาเอาไข่ของเราสามนาทีค่ะ แล้วก็ไข่เราก็ลอยค่ะ เพราะว่าไข่เราลอยเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะสามนาทีแล้วก็มีรอยปริแตกนิดหน่อยทำยังไงอะ
ครับ ตอนนี้ไข่ไก่ของเรานะครับ ก็สุกลงแล้วนะครับ อันนี้คือไข่ที่เราเอามาจากบ่อ เริ่มตัวอย่างแรกเลยนะครับ คือไข่ลวกครับ ที่เราต้มประมาณสามนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะไข่ลวกกันนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมากินไข่ลวกของเรานะครับ หนึ่งเราก็เอาซอสแม็กกี้หยอดลงไปนะครับ
รอบนะคะ ขออีกรอบได้ไหมคะซอสอะไรนะคะ
ซอสแม็กกี้นะครับดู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 ความฟิน
เออ
อืม อืม วะ
จริงๆเราก็อยากกินบ้างนะคะ แต่มันไม่แบ่งเราเลย
อืม
คำว่าโบอี้มกลามอ่ะ
อืมอร่อย
คำว่าโบอี้มกลามอ่ะมึงจะกินแล้วเนอะ
อืม
ไหนอยาก กินเลยได้ก่อน เออ
อร่อยมากครับไข่ลวกของเรา ใช้ได้
ค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่แบบว่าคนยอดฮิตมาทำก็คือการเอาเท้ามาแช่นะคะ ก็แบบว่าหลังจากที่เราแบบกินไข่ในการต้มไข่เสร็จปุ๊บเราก็จะมาแช่เท้ากันนะคะ เพื่อว่า แบบ มันจะช่วยรักษาให้แบบเท้าเราแบบ แบบใครที่เป็น
ผ่อนคลาย
เหน็บชาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้มันหายหายลงนะคะ แล้วก็เท้าก็รู้สึกเบาขึ้น แล้วก็ส่วนคนที่มาที่นี่ส่วนมากก็เป็นคนที่เขาพากันมาก็เป็นคนแก่อะไรอย่างงี้เนาะเพราะมันช่วยรักษาได้นะคะ
แล้วก็จะมาเป็นครอบครัวนะคะ แบบก็มีพ่อแม่ลูก
ตอนนี้นะคะเราก็เอาลองเอาเท้านะคะ มาจุ่มอยู่ที่ต้นน้ำนะคะโอ้โหต้นน้ำตอนนี้นะคะ วิวเป็นรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ยโอ้ยร้อนมาก
คือมันมันร้อนมากจริงๆค่ะดูจากจากจากแต่ละคนดูเอ่อ ดูแต่ละคนนะคะเขาแบบไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเอาเท้าลงไปแบบดูเท้าแดงมากค่ะ แบบมันมันมันร้อนจริง ๆ ค่ะ แบบ
วันนี้
ดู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 ของช่างกล้องแบบโอ้โหแดงหมดแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้วันนี้เป็นผู้ดีหนึ่งวันนะคะ ผู้ดีตีนแดง
แต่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 มันช่วยมันช่วยถ้าเราถ้าเราอดทนได้จริงๆนะคะ มันมันมันช่วยแบบขจัดเซลล์ที่แบบไม่ดีออกนะคะอ่ะมาโอ้อย่างน้อยเหรอ
โอ้ยมัน
ไม่เหรอ
มัน มันเย็นไหมคะ เย็นไหมคะ
มันมันเย็นมาก
ชิว
ขอให้มาร์กกับวิวเอ่อพูดอะไรที่มันประโยคสามคำหน่อยได้ไหมคะว่ามันรู้สึกยังไงกับการเอาเท้ามาแช่ตรงต้นน้ำนี้นะคะ
My hand boil.
เย็นฝุดๆค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ท่ามกลางสวนดอกไม้แล้วก็
ใช่ค่ะ
อะไรอีก
ท่ามกลางสวนดอกไม้แล้วก็ธรรมชาติอัน ร้อนอบอ้าวนะคะ
ดูด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเห็นเป็นแบบ ภูเขาอะไรอย่างนี้เลยจะสวยมากค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็น คือตรงเนี้ยวิวสวยอะค่ะ แบบสวยจริงๆ สวยมากนะคะวิว ใช่วิว
วิววิววิวนี้นะคะไม่ใช่
วิววิวที่เป็นคนพูดเนี่ยค่ะ สวยมาก โอ้ยทุกคนเอือ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เวลาเรายืนตรงนี้นะคะ เราจะมองเห็นน้ำพุร้อนแบบพุ่งขึ้นสวยมากค่ะ
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆนี้จะรับรู้ถึงไอความร้อนของมัน แล้วก็จะ
ใช่
มีกลิ่นแก๊สที่เหม็นนิดนึงนะคะ
เขาเรียกว่าแก๊สอะไรคะมันเป็น
เป็นซัลเฟอร์ค่ะ เป็นแอสกำมะถันค่ะ
แต่รู้สึกเลยอะ
นวลนางน้องกลางจ้อง พี่นี่แอบมองนานซ่องนา เสื้อทรงรัดเอวสั้น ยืนเฝ้าหน้าร้าน ดูเข้าที
ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของพวกเราที่จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะ ที่นี่นะคะก็มีอะไรมากมายนะคะ แบบมีที่จุ่มเท้า ให้แบบรู้สึกสบาย แล้วก็มีแบบที่สำหรับแช่เท้า มีที่สำหรับต้มไข่นะคะ แล้วก็มีคล้ายๆกับสปาแบบส่วนตัวค่ะสำหรับแบบ มากับครอบครัวมากับคนรัก หรือว่ามาแบบฮันนีมูนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ประทับใจกันมากเลยค่ะที่มาที่นี่นะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่กำลังจะมาหรือว่าเคยมาแล้วก็จะประทับใจเหมือนพวกเรานะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ อยู่สันกำแพงนี่เองค่ะใกล้ๆนะคะ ก็สุดท้ายไม่มีอะไรเพิ่มมากค่ะ ก็ไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไป
ตอนนี้เรากำลังถ่ายงานเสร็จแล้วเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ อ่ะทุกคนในรถ
คนขับรถนะคะ
นี่ แล้ว อันนี้เป็นทริปไปสวนสัตว์นะคะ